เล็บหันษา EP 2
น่ารักดีครับ
เพราะตอนนั้นตัดจบ
โอ้ล้อเลียนคิวเทโอป้า สวัสดีครับ คิวเต้ ชาเขียวไม่ใช่อะไร มันเตะละ BMW ปั่นดีนะคิวเทโอป้าคือพี่ชายผมเองเข้ากินปลาทอดกรอบเฮ้ยน่ารักว่ะ สวัสดีครับผมเฮ้ยมีคนตาม300,000นะทุกคนมึงดังนี่หว่ากูไม่รู้จักมึงนะแต่ว่าหน้ามึงนี่น่าจะหล่อตอนตัวไม่ชอบใครที่แบบหล่อกับผมนะทุกคนใช่ น่ารักดีว่ะถ้ากูน่ารักตอนเด็กนะทุกคนอายุ10ทุกคนจนถึงวันนี้กูแบบนำอะไรนะ
อาจารย์ ไม่ทันนะบ๊ายบาย What the hell?
กูไม่เกรงใจแม่กูเลยกูไม่รู้จักมึงน่ารักจริงว่ะมึงก็ปลาทอดแบบนี้นะมึงก็ปลาทอดแบบเรา
What the โอ้ เบคอนผู้หญิงเบคอนแฮน3 คนแต่ผมตัวคนเนื้อสีไม่เข้ากัน
international เลย โอ้ชีสด้วยไม่ใช่
เฮ้ย
แมว
เฮ้ย เดี๋ยวเกินปุยมุ้ย
ไหนกูอยากเห็นใครแม็กวะจริงๆอยากเห็น
ตีกสิทธิ์
เสร็จ ใครแม็กเลย
โคตรตีกสิทธิ์ไง
ไม่มีใครแม็กอ่ะ คือถ้าพูดตรงๆนะทุกคนผมก็หน้าตาเหมือนไว้แล้วกันถือว่าเป็นคลิปที่ตลกดีนะเพื่อนเที่ยวกับภรรยาอีสาน
สีทอง หาสีทองไม่เจอเอ้ยเจอ
เดี๋ยวนะจะมีรถไฟ
แต่ก็ได้เอาได้ละ
ชิโนมาแล้วเหรอเฮ้ย
ตีคติแท้ๆเลย
โอเคอยู่เมื่อผมโดนคิโอป้าสิงร่างดู ASMR น่ากลัวมาก
โอเค เมื่อกี้ปิดเสียงไว้เพื่อป้องกันติดลิขสิทธิ์นะฮะ
ฉุยมาจริงเจ๋งเนี่ยดีครับดีแต่ซ้ำไปหน่อย ASMR ไม่เอาผมทำคลิปนี้เพื่อพี่ซิม
ติดลิขสิทธิ์ทีเดี๋ยวโดนแบนนะ เดี๋ยวคลิปติดแดงติดเหลืองเอง
กูไม่เคยเห็นมาเลยใครสักคนชูตราโอป้าเดี๋ยวคลิปนี้คนกดไลค์10 คนเลยนะทุกคนไม่ครั้งก็กินไทยอ่ะอ๋อจิมชิงจีอ๋อชิมจีชาแนลนะทุกคน
ถึงขั้นไหนแล้ว
ภาษาอะไรวะวาเกตเวอร์ชันไทย Korea English
อันนี้ที่ตัดจบตอนท้ายนะ AFK เป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคุณเบคอน
ไม่เหมือนเอาอังกฤษ
โอเค เราทำไมเราอยู่กันสองคนนี้ทำไม
ก็เพราะดีนะ
เป็นผู้หญิงนะแต่เสียงมันจะเหมือนผู้ชายนิดนึง
ได้ออกช่องก็ดีใจ เสียงผมเองนะทุกคน ผมชื่อสมชาย
คิตตี้
ก็ปั่นดีนะก็ไปดูได้นะทุกคนแต่แม่งไม่มีสาระนะบอกความในใจถึงคิวเทโอป้าคิวโอป้าอีกแล้วคือไม่เหมือนคนที่มาตั้งแต่คลิปแรกเลยเว้ย
สวัสดีเบคอนนะ นี่คือตัวละครเอ้ยเอาจากไหนอ่ะ ได้อ่ะ เฮ้ย อยากได้อ่ะ
ทำไมมันตลกจังวะ
เดี๋ยวเอาอย่างเอาทาง
โอเค
อาชีพยังไม่ได้เลยใช่ไหมคุณเบค
กูไม่ดูได้ป่ะทุกคน
ตัวเหลี่ยมอยู่ตัวเดียวเนี่ย ตัวคนอื่นแบบสมจริงเหมือนจะเป็นเงาอะตัวเหลี่ยม
มันคลิป reaction หรือคลิปห้ามโกรธ ชอบคนดู
เวลาของข้ามาถึงแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมานี่มันจะคนที่ใครก็ตามที่ถือที่เข้าไปในนั้น คนนั้นชนะ เอ้ยคนนั้นได้ขึ้นนะ เอาไปด้วยเบคอน
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เบคอนเอาไปด้วยเราขี้เกียจนั่ง
สาธารณะเอาดีๆแล้วนี่ไปกาทุกคนมาลองนี้มาดูกันว่า
ไปกันไงเบคอน
เอาเรื่องนะเอาเรื่องได้ครับได้โอเคอยู่โอเคอยู่สิ่งที่คุณต้องจบไม่มีอะไรเลยทุกคนคือมันซ้ำไปหมดอันดับหนึ่งแล้ว
ไปด้วยนะ ไปกัน
เย้
เออ ไปกันเลย
เสียงดีมากเลยนะเหมือนไอดอลเลย
เป็นกัน กระดาษ ไปเก็บไปตั้งแต่ตอนไงอาจจะฮะ
เอาไปกับ10,000ตามได้นะครับ ENT อุรัสลาอุรัสยานะครับทุกคนเดี๋ยวฝากทุกคน
ก็จะ
คนอยากจะบอกว่ามึงจะด่ากูเลย มึงอยากเจอสาวมึงก็ให้นี่นะเนี่ยนะคือเขาตั้งใจทำให้กูแบบนี้นะ
เฮ้ยรอ เฮ้ยรอฉันด้วย
ความจังไรความจริงเหล่าไป
ไม่ทัน โอ้โอ้เต็มไปหมดแล้วอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นะครับผม7 ล้าน subscriber แล้วนะครับทุกคนหัวก็โหล
ผมครับไปเดโมพอผมกินหมูกระทะมากเกินไป
เว้ยคือปกติก็ไม่ได้สั่นอยู่แล้ว
กินหมูกระทะมากเกินไปคนจะต้องอ้วม ผมเป็นขนมปังเวอร์ชัน Roblox